หยังมันสิหลายขนาดนี้เนาะทุกคน เบิ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ย บ่าวทองก็จะพาทุกคนเข้าไปชมเบิ่งบรรยากาศอยู่ในห้างสยามพารากอนเนาะพี่น้อง ว่าบรรยากาศมันสิเป็นแนวใด คนสิหลายสิน้อย คึกคักขนาดใดนะทุกคน ป๊าดโธ่ เย็นฉ่ำเลยพี่น้อง โอ้โห เบิ่งเขาตกแต่ง ป๊าดโธ่ ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วเด้ทุกคน ตกแต่ง
ไม่ต้องเลยอะ
ตกแต่งแบบสวยงามอะ สวยงามหรูหราอลังการมากๆ เลยพี่น้อง นี่คือบรรยากาศอยู่ห้างสยามพารากอนนะทุกคน คนก็หลายเติบอยู่ทุกคน หลายแฮง บรรยากาศก็ดี ร่มรื่นเย็นสบายทุกคนเลย นักท่องเที่ยวก็เต็มเลย ว้าว ชาวต่างชาติเต็มเลยพี่น้อง ชาวจีนหนาแน่น โอ้โห พี่น้องเอ้ย ความมันหลายชุลมุนเลย ว้าว โอ้ เบิ่งเอาพี่น้อง ความมันหลาย นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โอ้โห ป๊าดโธ่พี่น้อง เบิ่งเขาจัดอย่างงาม อย่างหรูหราอลังการมากเลยทุกคน หม่องนี้ ไปพี่น้อง โอ้ อันนี้คือทางเข้านะทุกคน ทางเข้า ส่วนทางนี้ก็จะเป็นทางออกนะทุกคน ไป ป๊าดโธ่ สุดยอด ป๊าดโธ่ อันนี้คือหน้าห้างสยามพารากอนนะทุกคน ป๊าด ตกแต่งดอกไม้ ดอกไม้สีแดง สวยงามอลังการมากๆ เลยทุกคน ว้าว โอ้โห ส่วนทางนี้นะทุกคน โอ้ เขาเริ่มตกแต่งเฮ็ดต้นคริสต์มาสแล้วนะทุกคน เบิ่งเอาความสวยงาม ป๊าดโธ่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาทุกคนลองเข้าไปชมเบิ่งหม่องที่มีน้ำพุนะทุกคน อันนี้คืออยู่หน้าห้างสยามพารากอนนะทุกคน บรรยากาศก็สิประมาณนี้เด้อทุกคน โอ้โห คนก็หลายเด้ ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้เป็นน้ำพุ ป๊าดโธ่ น้ำพุพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ทันมีไฟเด้ บ่ทันมีไฟแสงสี นี่ส่วนด้านหน้านี่ก็สิมีงานนะทุกคน ป๊าดโธ่ มีงาน คนก็หลายหลาย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น เขาให้เด็กเล่น ป๊าดโธ่ นักท่องเที่ยวพี่น้องเอ้ย โอ้ย คนหลายแฮง หลายอีหลี ว้าว พี่น้องเอ้ย สุดยอดทุกคน ชาวต่างชาติเต็มเลยทุกคนเอ้ย บรรยากาศสวยงาม อันนี้ก็สิเป็นหม่องที่เขาพาลูกพาหลานมาเล่นเนาะพี่น้อง มาเล่นฟรี ของฟรีบ่มีอยู่ในโลก มีแต่ในประเทศไทยนี่พี่น้อง มีแต่ของฟรี ของฟรีของแถม ทุกคน โอ้ย พี่น้องเอ้ย คนต้องแม่นมันหลายแฮงอีหลี หลายออหลอ พิลึกพิโล โพดโพ เอาแท้เอาว่าเนาะ เมืองไทยเนาะ ประเทศไทย ต้องแม่นเฮ็ด ต้องแม่นสร้าง ต้องแม่นดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โอ้โธ่ ว้าว ทุกคนเอ้ย บ่ได้สะออนนักท่องเที่ยวเด้ทุกคนเอ้ย หลายประเทศนะที่เขามาท่องเที่ยวประเทศไทย แบบเนื้อหอมมากๆ เลยพี่น้อง เนื้อหอมอีหลี เบิ่งเอา เขาดึงดูดนักท่องเที่ยวเต็มเลย ป๊าดโธ่ มันบ่แม่นของเด็กเล่นนะนี่ ผู้ใหญ่เล่นก็ได้เด้นี่ทุกคน เป็นบรรยากาศ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ มานั่งเล่น มาตากลมชมวิวได้เด้ทุกคน โอ้โห ว้าว ทุกคน ออกมาจากห้างสยามพี่น้องเอ้ย แล้วก็เดินมาทางนี้พี่น้อง ก็จะเป็นพวกร้านอาหาร ร้านกาแฟ อยู่ข้างในเต็มเลยพี่น้อง อื้อหือ พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลี นี่แหละ นี่คือเมืองไทย นี่คือประเทศไทย นี่คือสยามเมืองยิ้มนะทุกคน ไผๆ ก็อยากมา ไผๆ ก็อยากเที่ยวนะทุกคน เบิ่งเอา นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ บ่สิว่าฝรั่ง บ่สิว่าชาวจีน บ่สิว่าญี่ปุ่น ทั่วโลก ทั่วประเทศ ทุกประเทศ เขาอยากมา เขาอยากเที่ยวประเทศไทยนะพี่น้อง ผู้ใดก็อยากมา อยากเที่ยว อยากสัมผัสประเทศไทย เพราะว่าคนไทยเขามีน้ำใจ ใจดีเนาะพี่น้อง ຊ່ວຍເຫຼືອເກື້ອກູນ. ໂອ້ໂห ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງ ຍິ່ງເດິກຍິ່ງຫຼາຍ ຍິ່ງເດິກຍິ່ງຫຼັ່ງມາໄຫຼມານະພີ່ນ້ອງ. ຍິ່ງຄ່ຳຍິ່ງມືດແຮ່ງຫຼາຍ. ຖ້າມັນຄ່ຳນີ້ແຮ່ງຊິງາມນະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າມັນມືດໄຟແສງສີກໍຄືຊິຄັກນະພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງເອົາ ໂອ້ໂຫ ທຸກຄົນ ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງ ສຸດຍອດອີ່ຫຼີ. โอ้ BTS ພີ່ນ້ອງ BTS ກໍມາສອງລຳສອງຄັນນະທຸກຄົນ. ໂອ້ ສ່ວນດ້ານນີ້ນະ ທີ່ມຸ່ງໜ້າໄປກໍຈະໄປທາງເຄຫະນະທຸກຄົນ. ສ່ວນດ້ານບົນກໍຊິມາທາງເຄຫະ ກໍຊິມຸ່ງໜ້າໄປທາງຫ້າແຍກລາດພ້າວນະທຸກຄົນ. ປາດໂທ້ ນີ້ເບິ່ງເອົາ ນີ້ເບິ່ງເອົາ ນີ້ຄົນໄທເຂົາເຮັດ ເບິ່ງເອົາ ຄົนไทยเขาสร้าง ເບິ່ງເອົາ ນີ້ລົດໄຟຟ້າເຂົາ BTS ເຂົາ ສອງຊັ້ນພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຊ້ອນກັນ ຊ້ອນກັນເລີຍ ສອງຊັ້ນ. ເບິ່ງນັກທ່ອງທ່ຽວເຕັມເລີຍ. ໂອ້ໂຫ ບໍ່ຢາກພັນລະນາເລີຍ ເມືອງໄທ ສຸດຍອດອີ່ຫຼີ ອະລັງການ ເນື້ອຫອມມາກທຸກຄົນ. ວ້າວ ເບິ່ງເອົາ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຸດຍອດ. ບ່າວທອງລະສະອອນແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ຄົນมากมาย นับร้อยนับพันนะพี่น้อง โอ้โห สยามพารากอนแทบแตกเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ບໍ່ຊິວ່າທາງໃນຫ້າງ ບໍ່ຊິວ່າທາງໜ້າຫ້າງນະທຸກຄົນ ເຕັມເລີຍ. ເບິ່ງເອົາ ເບິ່ງເອົາ ທີວີຈໍບັກໃຫຍ່ໆເຕັມເລີຍທຸກຄົນ. ເບິ່ງເອົາພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເອົາ ພຸ້ນ ລົດໄຟຟ້າກໍໄປແລ້ວທຸກຄົນ ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ມຸ່ງໜ້າໄປທາງລາດພ້າວໄດ໋ນີ້. ວ້າວ ໂອ້ໂຫ ໄປທຸກຄົນນະ ດຽວບ່າວທອງກໍຊິພາທຸກຄົນເດີນໄປຊົມບັນຍາກາດຢູ່ໜ້າຫ້າງສະຫຍາມເນາະພີ່ນ້ອງ. ບັດທີນີ້ກໍຊິພາເຂົ້າໄປຊົມເບິ່ງບັນຍາກາດຢູ່ໜ້າໂດຍສານ BTS ນະທຸກຄົນ ວ່າບັນຍາກາດມັນຊິເປັນແນວໃດເນາະທຸກຄົນ. ໝ່ອງເຂົາຊື້ຕົ໋ວ ແລ້ວກໍຂຶ້ນໄປສະຖານີ BTS ນະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ຄືທາງເຂົ້າຫ້າງ ທາງເຂົ້າທາງອອກນະທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ເບິ່ງນັກທ່ອງທ່ຽວເຕັມເລີຍ ພຸ້ນ ເບິ່ງເອົານະທຸກຄົນ. ອາຍາ ມັນຫຼາຍຂະໜາດນີ້ເລີຍບໍ່ ທຸກຄົນເອີຍ. ວ້າວ ໂອ້ໂຫ เบิ่งเอาพี่น้อง เขาเฮ็ด โอ้โห บรรยากาศสวยงาม เป็นประตู ลักษณะคล้ายๆ กับอุโมงค์ โอ้โห พี่น้อง สวยงาม อลังการ เบิ่งเขาเฮ็ด ไปพี่น้อง ไปชมเบิ่งด้านในเนี่ย ด้านใน อันนี้คือตรงเขาซื้อตั๋ว ตั๋ว BTS เนาะพี่น้อง ตั๋วรถไฟฟ้านั่นเองพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ โอ้ย บ่อนทางเข้า บ่อนทางออกนะทุกคน คนเต็มเลย โอ้ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย หนาแน่นขนาดนี้เลย เบิ่งเอา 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 คนเข้ามาหลาย โอ้โห พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลี เขายืนต่อแถวกันนะทุกคน ต่อแถวซื้อตั๋ว เบิ่งเอา ความเป็นระเบียบของเมืองไทย ของคนไทยนะ ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยนะทุกคน โอ้โห บ่แซงคิวนะ ต่อแถวกันไปเป็นระเบียบเรียบร้อยนะทุกคน นี่คือระเบียบของคนไทยนะพี่น้อง โอ้โห ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย สุดยอด ว้าว
ไม่ แล้วคือ
นี่มันพารากอน
สยามดิสพาร์คพารากอนค่ะ
โอ้โห พี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง บรรยากาศอยู่ข้างในนะ หม่องเขาซื้อตั๋วนะพี่น้อง โอ้โห เบิ่งคนเยอะแยะมากมาย นับร้อยนับพันนะทุกคน บรรยากาศร่มรื่นดีขนาดทุกคนเอ้ย ว้าว สุดยอด เอาพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็สิลาทุกคนเพียงเท่านี้แหละ ถ้ามักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวทองเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ